สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อะตอมแฉเมียโชครถแห่เคยวางแผนล้มงานบวชโชคใช้ไม่ได้ประเด็นของบอลเชิญยิ้มและโชคไทรถแห่ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ไปออกรายการโหนกระแสโดยที่ทางฝั่งของโชคพานัทภรรยาในฐานะผู้จัดการมาร่วมรายการด้วยและในช่วงหนึ่งมีการพูดคุยระหว่างบอลกับนัทซึ่งบอลระบุว่านัทร้ายมากซึ่งกระแสในโซเชียลก็มองว่าโชคเสียเพราะเมียอนาคตของโชคในวงการเพลงจะดับเพราะเมียถ้ายังอยู่ด้วยกันแบบนี้ล่าสุด สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อะตอมสัมพันธภาพอดีตนักแสดงช่องเจ็ดก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าผมว่าจะไม่ยุ่งและที่ไม่อยากยุ่งเพราะผมไม่รู้จักทางคุณโชคและเมียคุณโชคเพราะผมอาจจะไม่ค่อยดูทีวีและรู้จักคนทีวีใหม่ๆแต่พอรู้ว่าเมียคุณโชคโทรหารุ่นพี่สนิทเพื่อวางแผนล้มงานบวชเพราะมีปากเสียงกับแม่คุณโชคส่วนตัวผมมองว่าทำถึงขั้นนี้ถือว่าใจเมียคุณโชคใช้ไม่ได้ถือว่าคุณคือผู้หญิงที่ใช้ไม่ได้ในสายตาผมถ้าผมเป็นแม่หรือญาติของคุณโชคผมจะกัดขวางไม่ให้คุณโชคคบหาผู้หญิงที่มีนิสัยประเภทนี้เด็ดขาดแล้วทำนิสัยเหมือนเป็นคน control ชีวิตคุณโชคทุกอย่างทำเหมือนตัวเองเป็นคนดังของสังคมทั้งที่ไม่เคยมีผลงานอะไรเด่นในสังคมไทยเลยนี่ครับและผมเชื่อว่าท้ายที่สุดในสังคมไทยนี่แหละจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าอะไรคืออะไรและควรช่วยเหลือเรื่องงานกับผู้หญิงที่คิดวางแผนล้มงานบวชซึ่งเป็นงานมงคลของชาวพุทธหรือไม่อย่างไรก็ตามประเด็นการล้มงานบวชนั้นเกิดจากการที่แม่ของโชคไม่ถูกกับนัทแม่ของโชคมองว่านัททำของใส่โชคจะให้โชคดื่มน้ำมนต์ถอนคำสาปและในงานบวชของโชคยังมีการโทรหาแฟนเก่าของโชคให้มาตอนแรกนัทจะดึงตัวโชคไปบวชที่วัดในกทมแทนที่จะบวชเป็นวัดในโคราชสถานที่เดิมแต่สุดท้ายนัทก็ติดต่อไปที่คุณชูคนสนิทของบอลเชิญยิ้มเพื่อให้มาไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ก่อนจะจบด้วยดีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ